Run so fast as you can go. Time will catch you before you know.
เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องการซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น พี พี เจ็ด เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท เครดิตเยอะ รีวิวเยอะ ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน เพจแท้ยอดไลค์เจ็ดหมื่นขึ้นไป เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ
ก็สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DARK นะ ก็ไม่เจอกันนานเลยนะ หยุดปีใหม่ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ก็สำหรับวันนี้นะเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะกับเกมในตำนานของเรานะสำหรับวันนี้นะเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่มากนะ เพราะว่านี่คือคลิปฉลองนะ ดับเบิลโอเซเว่น เอ็กซ์ นะกับสู่ทีม bacon นะสำหรับวันนี้เราก็จะพาย้อนมาดูนะ จุดเริ่มต้นของทีม bacon นะ นี่คือวันแรกเลยนะที่พวกเขามารวมตัวกันแล้วแข่งในรายการ ROV Community Tournament Season หนึ่งนะแล้วก็ในทัวร์นี้พวกเขายังสามารถคว้าแชมป์ไปได้นะ เรามาดูกันว่าในเกมนี้นะพวกเขาจะเล่นกันยังไงนะทำไมถึงสามารถคว้าแชมป์ในรายการนี้ไปได้นะเพราะว่าเป็นรายการแรกที่พวกเขามารวมตัวกัน แล้วก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของหลาย ๆ อย่างเลย เพราะว่านี่เป็นรายการแรกของเกม ROV แล้วก็เป็นอาวันแรกเลยนะที่ ROV แข่งแล้วก็มีการถ่ายทอดสดนะก็มารับชมไปพร้อมกันนะว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะคือตัวเลขที่หลาย ๆ คนเห็นนั่นคืออันดับณปัจจุบันนะเรียกว่าตอนนั้น ดับเบิลโอเซเว่น เอ็กซ์ กับอ่าเชอรี่นะเพิ่งอยู่แค่ rank Platinum นะแต่คือปะทะกับอันดับ สอง กับอันดับ สาม ของเซิร์ฟอ่ะนะคิดเอาแล้วกันว่าพวกเขาเอาชนะได้ยังไงเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันเลยดีกว่านะ
ระดับหนึ่งเช่นกันนะครับผมจริงๆคริกซี่เนี่ยมันประเด็นอยู่ตรงที่
อา
skill Mischief หรือว่า skill หนึ่งที่มันโยนลูกบอลไปกลับเนี่ย
ครับ
คือคริกซี่ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ฟาร์มง่ายช่วงแรกและก็เข้าสู่ย่านความเก่งของตัวเองเร็ว
อืม
นะครับผมดังนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นกันบ่อยแน่นอนสำหรับคริกซี่ตัวนี้นะครับผมตัวมันเก่ง
มาก ๆ นะฮะ ได้เปรียบเรื่องระยะการใช้ skill แหละนะครับสำหรับทีม BaconTime นะฮะ
ใช่ครับแต่ว่าทางฝั่งของไม่ไมได้เปรียบเรื่องการล้วงครับเพราะว่าเขาได้เปรียบในการล้วงเพราะว่าเขาสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ด้วย ulti ของชักนาอ่า Chaos Protection
อืม
นะครับในการที่จะจัดการเรื่องของ skill ขัดแข้งขัดขานะครับ ซี ซี ซึ่งทางฝั่งของอเมริกันไทม์เนี่ยมีเยอะนะแต่ว่าถ้าเข้าถึงตัวได้จะดีนะฮะ
อา แต่ว่าเกมนี้เนี่ยทางฝั่ง BaconTime เนี่ยจะดูได้เปรียบด้วยตรงที่ว่ามังกรอยู่ฝั่งเขา
อ่า
นะครับมังกรเขียวนะมังกรตัวใหญ่อยู่ฝั่งเขานะครับทำให้การแย่งมังกรของเบบี้ไมล์น่าจะเป็นไปได้ลำบาก
อ่า ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าแย่งได้พลิกตรงนั้นได้นะครับมีสิทธิ์ที่จะพลิกเกมเหมือนการชิงที่สามเมื่อกี้
ครับ
อ่านะครับวอเทคครับที่เหมือนจะเสียเปรียบมาตั้งแต่ต้นนะครับพลิกช็อตหน้ามังกรทีนะครับช็อกโลกเลยฮะ
อ่านะตัวถึง spell ครับเอามาเป็น heal สี่คนนะสำหรับตัวทีม BaconTime นะครับแล้วก็เป็นพิวนิชคนหนึ่งนะปล่อยให้ชักนากับโอมาครับหนึ่งหนึ่งกันเอาจริงอะช่วงแรกๆอะชักนา
ครับ
skill เจ็บอยู่นะ
อืม
คือมันไม่ได้เจ็บมากอะแต่ว่ามัน cooldown ไม่ได้แย่นะครับ
อ่า cooldown เร็ว skill กว้างหลบยาก
ใช่ slow ผมทางปันโอมามันต้องเข้าไปฟาดไง
อืม อืม
เออคือตัวของชักนาจะต่อเลือดช่วงแรกได้ค่อนข้างหนักอยู่นะครับแต่ถามว่ามีอะไรจะฆ่ากันไหมคู่นี้ก็ค่อนข้างยากนะครับ
อ่า อืม
อุ้ยรัดได้ด้วยมั้ยน่ะ
เหมือนน่าจะได้ด้วยครับว่าตังทางฝั่งของเอ่อโอมาไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นนะ ใช่โอ้โหชักหน้าสวยมากครับเมื่อกี้ นะฮะ ก็ถือว่านะเล็กๆน้อยๆครับเอาได้ก็ต้องเอาครับผมความได้เปรียบนั้น
ครับและตอนนี้นี่มังกรตัวแรกเกิดแล้วนะครับ
สำคัญนะ ครับผม
มาเดินวนเวียนกันอยู่ สองสาม คนนะครับน่าจะหัวมังกรตัวแรกกันมากแต่ด้านล่างครับเจอชักหน้าไม่ถึงหลังพยายามจะวิ่งเข้าป้อมและน่าจะเรียบร้อยครับมาให้ปล่อยให้อ้าวบัตเตอร์ไฟครับ
อ้าว โอ้
Just one night.
ได้ first blood แรกไปครับเจมโคฮะสำหรับทีม BaconTime ครับคือแต่มันโอเตอร์กันรู้เลยฮะว่าฆ่าได้ก็ปล่อยเลยฮะ
ได้ครับผม
แต่ต้องเสียแลกกับมังกรไปฮะอ้าวครับและโดนเปิดบ้างครับตอนนี้ต้องวิ่งหนีอยู่ครับมีมากครับรวมไปถึงมัฟฟี่ครับมันมีมากตายไปแล้วครับมัฟฟี่ครับโดนอีกคนไหมทุบเข้ามาครับไม่ฝืนต่อครับได้ตัวเดียวแล้วพอครับหลังจากได้มังกร
การรอดยากครับ อืม
My blade cuts.
แต่นี่เขาเอาป้อมครับผมแลกๆกันไปครับ น่าจะได้นะได้อยู่แล้ว
ได้ฮะเพราะว่าอยู่ด้านบนสักสามตัวเลยฮะ
โอ้ยเกมนี้เดินเกมกันเร็วนะ
ทีมบีบีเอ็ม เร็วมากฮะ
นะนิดนึงครับเพื่อนๆนะฮะสำหรับ spell ที่เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมเอา heal มาเยอะจังผมขอพูดสั้นๆว่า
อ่า
heal เกมนี้ค่อนข้างที่จะขี้โกงทีเดียวฮะเพราะว่ามัน
อ่า โอพีโอ
heal
พี
อ่ามัน heal หนักนะครับผมนะฮะวิ่งเร็วแล้วก็มันไม่ติด
Time to die.
cooldown อ่ะมันแบบว่ากดใช้ด้วยกันได้
มัน มันไม่ติดผลการทับซ้อนอ่า
I am a shadow.
อ่า
ต้องเรียกอย่างนี้
ใช่คือมันกดได้เรื่อยๆอ่ะมันกดต่อกันได้อ่ะอ่า
อ่าคือคือมันจะเพิ่มเท่าไหร่นะ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบอ่ะสิบห้า
อ่ะสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคุณคิดดูกดพร้อมกันในช่วง late game เลือดขึ้นมากว่าครึ่งหลอดเลยนะ
เปิดๆอ่ะ ก็คือ fight หนึ่งอ่ะ
อ่า
เออ ดังนั้นเนี่ย heal มันก็เลยสำคัญคือโอ้ดีดีดีทางนี้ครับหกก่อนไงอ่ะหก
โอ้โหช้างปั่นช้างปั่น อืมแต่หนังเหนียวไปหน่อยฮะเลยปั่นไม่ค่อยละเอียด
นะหกแล้วเข้มใส่ก่อนเลยครับอืม
คือเวลาปั่นหรืออะไรนี่ของโอมานี่ต้องต้องพนมมือไว้เลยนะโอ้แข็งเถอะแข็งเถอะแข็งเถอะ
เป็นนะ ขอให้แข็ง
อ่า
ขอให้ได้ขอให้โดน
อืม
เออเดินมาเช็คครับอ้าวอ้าวเจ็บครับผม
อ้าวเฟสเช็คครับ พุ่งหนีนะฮะ
ใช้เคลียร์กันไปครับผม
เคลียร์ เคลียร์เพื่อที่จะเปิดให้ตัวเองเนี่ยไป gank lane อื่นครับและดันครับตัว creep เข้าไปครับให้ฝั่งตรงข้ามมากัน
ครับผม นะแต่พูดถึงในแข่งนี่ก็จะไม่ค่อยเห็นแท้งผับสตาร์นะคือผับสตาร์เหมือนตัวที่แบบเล่นในในแบบเกมบ่อยๆก็เช่นพวกทาร่านะทาร่านี่
อืม อ่ะ
queen ผับสตาร์เลยนะครับคือจำได้ไหมตัวผู้หญิงแท้งนะ
<laughs> อ่ะ
คือเป็นตัวที่พวก
นั่น อ่า
solo queue ชอบเล่นกันนะครับเพราะว่ามันฆ่าง่ายถึก
อ่านั่นตัวผู้หญิงอ่าวแล้วมีการเปิดไฟกันเกิดขึ้นครับตอนนี้ครับด้านหลังครับแม็กนาโอ
อ้าว โอ้ยลัมเบอร์สวยอยู่ โอ้ยยก้สี่
ยยกสี่ยกแล้วยกอีกยกแล้วยกยอครับและมันทางฝั่งของทีม
อุ้ย
บี บี เอ็ม ครับจะได้เปรียบครับจากทีมไฟครั้งนี้ครับเพราะว่าค่าฝั่งตรงข้ามได้ก่อนครับและไหลครับตอนนี้
โอ้โห
BaconTime ครับเดือดร้อนเลยฮะ
โอ้โหตามครับ
โอ้และโดนเก็บเอสแน่นอนครับดึงไปเรียบร้อยครับไม่ตายตะคนด้วยครับ
เอาวะ โอ้โคตรเอา
บี บีเอ็ม แฮตทริกครับจากมันก้า
โอ้โหฮะ คือด้วยความที่ว่าโอเค
โอ้โห
ดีพีเอส
ฮอตคิว
ตัวหนึ่งจริงแต่ว่าจังหวะในการจ่าย skill ครับบวกกับ knock up ที่เยอะบวกกับ ulti ของชักนาด้วยนะครับโอ้โหมันส่งผลจริงๆฮะ
ยกแล้วยกอีกครับ
คือนึกถึงสภาพที่ฝั่งนู้นจ่าย ซี ซี ยากแต่ว่าอีกฝั่งตัวเองจ่ายง่าย
อืม
เออ โอ้แล้วแมงก้ามันแบบคุณก็รู้ใช่ไหมว่าแมงก้าที่จ่ายจ่าย
อ่า
stack ตัวพิษได้เยอะเท่าไหร่ใน fight มันยิ่งอันตรายแล้วเมื่อกี้เขาจ่ายได้กับการที่อีกฝั่งเนี่ยไม่สามารถจ่ายได้ง่ายเพราะ ulti ของตัวเอ่อลัมเบอร์เมื่อกี้ใช้ในพยายามที่จะขัดมากกว่าที่จะเปิด พยายามจะขัดในจังหวะที่เขากลูเข้ามาแต่ด้วยความที่ว่า
อ่า อ่า
คือตัวฝั่งของทีมเบบี้เบบี้ไมเนี่ยนะครับเขามีลัมเบอร์บวกกับตัวถึกมันเยอะมากอ่ะมันพุ่งเข้ามาแล้วมันปิดคิวไม่ได้สุดท้ายคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามที่นิ่มกว่า
ครับ
ก็ตายไปนะฮะ
เอาฮะไม่เป็นอย่างที่หลายๆคนคิดนะครับ
โอ้ ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ง่าย
อ่า
เออ แสดงต้องใช้คำว่า
อ่า
ROV นี่ใครก็ได้ใช่ไหม
โอ้โหเนี่ยใช้เลยครับเอาครับแล้วเหมือนเข้าไปเปิดก่อนแบบนี้ครับโอมาต้องถอยออกมาครับโอมาฝั่งตรงข้ามครับรออยู่เหมือนกันครับแต่ว่าด้วยพลังเวทของคริสซี่ครับทำให้เก็บโอมาในฝั่งของ
เออ อ้าว ตายครับ
บี บี เอ็ม ไปได้ก่อนแต่เหมือนว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
reset skill cooldown ไม่ทันครับบัตเตอร์ไฟด้านหลังครับโอ้โหงัดมาแบบนี้ครับสวยงามครับเป็นทางฝั่งของเนี่ย
โอ้ยแมงก้ามาครับผมโอ้ยทุบสอง
BaconTime กำลังไล่อยู่ครับอ้าวแล้วไหลครับอ้าวครับใครตายไปบ้างแล้วตอนนี้ครับโอ้โหแล้วโดนไล่มาแบบนี้ครับ
ไม่น่ารอดครับ
บี บี เอ็ม ครับไม่รอดนะฮะเสียไปอีกหนึ่งครับเสียไปสี่บ้างฮะ
โอ้โหฮะ
ช้าง
เป็นฝั่งเบบี้ไมค์ครับจ่ายไปสี่ตัวครับแล้วก็ตัวเองได้มาสามครับผมแต่ว่าตอนนี้มีมาร์คฮะหรือว่าแมงก้าตัวนี้นี่ก็เริ่มตามมาแล้วเหมือนกันครับ
อืม
แต่ถ้าพูดถึงแมงก้าฝั่งนู้นนี่เงินน่าจะแบบไปไกลอยู่เหมือนกันนะ
โอ้แล้วเข้าไปเปิดครับบังคับไฟครับโอมาเข้ามาแล้วครับเคาะหนึ่งทีครับ
นะ
ปั่นฮะปั่นครับแข็งไหมแข็งไหมแข็งแข็งไหม
โอ้ยต้องถอยนะครับเนี่ย
ยังยังไม่แข็งครับอืมและดูครับพยายามจะตามต่อครับโอมาครับแมงก้าแกยังไม่ติดเอาแล้วงัดครับโอ้แล้วงยกสามครับคิสซี่คิสซี่ยกสามเพียงพอไหมยังไหลตามเข้ามาต่อยังไหลตามเข้ามาต่อครับแต่ว่าบัตเตอร์ไฟครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้นะครับเนี่ย โอ้ยยกสาม
reset skill cooldown ครับแล้วพยายามจะตีไปที่รัมเบิลครับแต่ว่าเจมโคมาแล้วครับปั่นเข้าไปเหมือนกันครับถ้าใครตายไหมโอ้แต่ว่าช้างหน้าตัวเดียวครับสามารถช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เกือบหมดครับแต่ว่าเสียรัมเบิลไปแล้วเอาครับตามต่อครับเจมโคครับหาตัวกระโดดครับแต่ด้านหลังครับโอมากับโอมาตีกันอยู่ครับโอมาหนึ่ง้ตายโอมาสองยังรอดครับเป็นทางฝั่งของ
มันต้องไฟมา โอ
บี บี เอ็ม ครับที่เสียเปรียบในไฟเนี่ย
ครับด้วยการได้ tower นั่นแหละฮะทำให้เกิดผลเสียอยู่พอสมควรครับและเขาได้มังกรด้วยนี่สิฮะ เรื่องใหญ่เลยครับ
ภาพครับ ตายกันไปคนละตัวฮะ
เอาละ เมื่อกี้เนี่ยถามว่าเข้าดีไหมไม่หมายเข้าทีนะเป็นจังหวะได้แต่ว่าด้วยความที่ลึกไปเขาก็ตามมาเก็บงานตามระเบียบนะครับ
โอ้บัตเตอร์ไฟนี่อย่าให้อย่าให้มาปิดงานเชียวนะฮะ
ใช่ ปกติเขาจะกลายเขาจะเป็นคนแบบตัดลิมิตอยู่แล้วไงเออรอประธานมาเข้าเปิดพิธีนะฮะ แต่ได้แต่ถามว่ามันน่ามันได้ได้ได้ไหมก็น่าได้อยู่แหละแหมดับชักนามาเนาะเออมันก็พอได้ได้แหละแต่ว่ามันก็ไม่ไหวไงนะครับโดน damage ในป้อมกันไปเยอะนะ
One night, I can't work like this.
มัน ขาดแนวอ่า damage จากแนวหลังนะถ้าเกิดมีการยื้อกันเกิดขึ้นสำหรับทีมเบบี้ไมล์นะคือถ้าเข้าแล้วทีเดียวต้องให้สุดและตายได้รวดเร็วที่สุด
ใช่
อ่าห้ามยื้อถ้าเกิดว่ายื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยจะเป็นฝั่ง BaconTime เนี่ยดูกลับมาได้เปรียบทันทีเพราะตัวคริสซี่ของ ดับเบิลโอเซเว่นเอ็กซ์ เนี่ยแหละฮะ
เนี่ยโอ้ต้องเรียกอย่างนี้เลยเหรอ
อ่า
ดับเบิลโอเซเว่นเอ็กซ์
ใช่ครับตอนแรกผมเรียกศูนย์ศูนย์เจ็ด
อ๋อ
เอ็กซ์ แต่มันไม่เข้าเวลาพูดเร็วๆ
เออเดี๋ยวดับเบิลโอเซเว่นเอ็กซ์
มันพูดยาวศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ ไง
โอเค
อืม อ่าผมก็เลยเรียกตามฝรั่งเขา
Your team has destroyed a tower.
My three loves are ale, battle, and
นะก็ว่ากันไปครับนี่น่าจะมาแคมป์นะ
อ่า
อ่าแคมป์ครับผม
รวมกลุ่มรวมกลุ่ม
รอแดงโอ้โห
โอ้โห แล้วมีคนเดินผ่านครับ โอมา โอ้โห โอ้โห อะไรจะเยอะขนาดนี้ครับ ชักหน้ามีการเปิด ulti พยายามช่วยโอมา แต่เหมือนว่าจะตายไปด้วยหรือเปล่าครับสกอร์ไหลเลยครับ แมนก้าก็หาย ชักหน้าก็ไปครับ ไปไม่ถึงหลังฮะ โอ้บัตเตอร์ไฟได้ติดยืนมองเพื่อนครับ
อ้าว
การแกมครั้งนี้ของทีม BaconTime สวยงาม
เก่งนะ โอ้เอาละไง เริ่มเจอปัญหาครับผม
โอ้เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยฮะ
Over. Time to die.
โอ้เข้าใหม่ปามันครับ ขึ้นมารอบนี้ได้ป้อมแน่ๆครับ แต่คงยังใจเย็นก่อนฮะ
โอ้เป็นเรื่องของ นะการ ดักฆ่าที่ประสบผลสำเร็จด้วยนะครับ
โอ้ และจะเปิด Dark Slayer ฮะ ไม่ดีครับ
ไม่น่าเสี่ยงไปครับ
อืม
การดักฆ่าเมื่อกี้ส่งผลมากครับผมคือไหลเลยนะฟรีๆ โอ้น่าสนใจครับ
I am a
บอกแล้วกัน ภาคเกมนี้นี่สนุกดีนะฮะบวกกันบ่อย
ใช่ไม่ค่อยเหงา
นะครับ ไม่ค่อยเหงามากครับ คือต้องหาจังหวะในการทำเกมตลอดนะฮะ เอาแล้วมาเปิดแบบนี้ครับดับเบิล
เอาละ
ulti ยัดกลับไปมัฟฟี่ครับ อยู่ด้านหลังครับ แต่โอมาปัดมาแบบนี้อ่าแล้วครับพอยื้อแบบนี้อย่างที่เห็นเลยครับว่า
อ้าว ไม่ดีแล้วครับ
BaconTime จะได้เปรียบครับเพราะมีคริสซี่จากด้านหลังครับคอยใช้ skill เรื่อยๆครับในขณะที่ทีมนะครับอย่าง บี บี เอ็ม ครับไม่มีตัวทำ damage อย่างต่อเนื่องครับเข้าชุดเดียวไม่จบและเจ๊งเลยฮะ
พังเลยครับ เอาละครับ ไปเก็บของได้นะที่จริงไปของต่อได้นะครับเลือดก็ยังเหลืออยู่เยอะครับผม
Dark Dark Slayer
เออเรียกให้เกียรติเขานิดนึงนะ
อ๋อคิงคองคิงคอง
ชอบเรียกคองกันน่ารักดีฮะ ไป Dark Slayer นี่น่าจะไม่ยากนะฮะ
เรียกว่าผู้ล่าความมืด
ได้ buff เรียบร้อยครับไฟหน้าสยองขวัญแน่นอนนะบอกเลย
สยอง
แล้วยิ่งตัว damage เยอะกันขนาดนี้ ใช่ป่ะมันแรงนะฮะ คือผมว่าอย่างหนึ่งอ่ะคือคลิกซี่คือคือเธอเป็นตัวที่ช่วงแรกอ่ะ
ครับ
damage มันยังไม่หวือหวาแต่พอมันมีสักสองชิ้นเนี่ยนะฮะมันจะเริ่มนะฮะแล้วตอนนี้เข้าสู่ย่านความเก่งของคลิกซี่บวกกับ
อืม
buff Dark Slayer นะครับ
ดูดิ
เนี่ยดูดิยกดอกละเก้าร้อยไอ้บ้า
แล้วก็ยิง
มิดชิปละพันสามกว่า
พันสามนี่คือแค่ไปนะกลับโดนอีกพันสามสองพันหก
เออ โดนทีนี้ต้องกราบร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียวนะฮะมันมันแรงครับ
และสองพันหกโหลดสามวิอ้าวและจ้าเอ๋เจอ red buff ครับไม่มีอะไรผมเห็นหลอดผิด
โดดครับ เออ
ตอนแรกนึกว่าฝั่งตรงข้ามเห็นหลอดแดงๆ
หรือว่าใครไปยืนเนี่ย
เออ ตัวคล้ายๆกันอีกอะ โหเชอรี่ครับรอเลยฮะ
เออคนเมื่อกี้นี่ดูเล่นสุนทรีนะเล่นแบบเปิดเพลงคนอื่นเขาปิดเพลงหมดเลย
<laughs>
<laughs> ไปครับป้อมเปิมค้างหมดแล้วทีนี้
อืม
โอ
แต่การการส่องแบบนี้จะทำให้เรารู้ลึกว่าแต่ละคนเล่นยังไง step เป็นยังไง
้ เล่นยังไง ใช่เป็นคนแบบไหน
เออออกของแบบไหนครับฟังเพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เออ
เออ
อันนี้คือที่เราจับอยู่เนี่ยเป็นมุมมองการเล่นของคนนั้นจริงๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
เออคือเราไม่ได้ไปไล่ตามตรงคือแค่สับจอเฉยๆ
อ่า
นะครับผม
คือแต่ว่าอย่าสับเยอะฮะ เดี๋ยวละเอียด
เรียนนั่นไงว่า
Utmost power?
โอ้
Everlasting damnation.
ทำไมฮะ
แต่ที่ผมจะมาพากกับคุณผมก็ต้องเตรียมใจก่อนอยู่แล้วแหละฮะมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
เอาครับกินป้อมอีกครั้งหนึ่งครับและเหมือนโอมาจะไม่ไหวเข้าไปปั่นหนึ่งต่อสี่ครับแบบนี้โอเลซิตี้ครับใช้ติดจากด้านหลังครับและบัตเตอร์ไฟครับเข้ามาเหมือนจะลึกกันไปและพลาดไปก่อนครับ
เอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่นตายครับ
อ้าวแลกกันไปแบบนี้ครับแบบเป็นทางฝั่งของทีมนะ BaconTime นะที่ได้เปรียบเยอะกว่ามากกั้นและโอมาตายอีกหนึ่งชักหน้าครับเหมือนเดิมสภาพเดิมๆโดนเก็บเอสไปจนได้ครับ
โอ
บี บี เอ็ม ครับ double tap จาก ดับเบิลโอเซเว่นเอ็กครับและจะขึ้นไปจบเกมเป็นแน่แท้โอ้เพราะฝั่งตรงข้ามตายหมดนะฮะ
เออ น่าจะได้อยู่นะหรือเปล่า
อืมแต่ว่าตัวตีป้อมไม่มี
ตัวตีป้อมมันช้าอยู่นะต้องรีบ wave clear ครับต้องให้ creep เข้าเข้าบ้านครับผม
ใช่แล้วกรอบป้อมจะลดฮะ
อ้าวทันทันทันอยู่พอทันอยู่
โอ้โหโอ้โหป้อมปากครับแต่ว่าบัตเตอร์ไฟกำลังจะเกิดนะครับแต่บัตเตอร์ไฟตัวเดียวน่าจะฆ่ายากครับ
เอาละครับสองวิหนึ่งวิ ไม่น่าทันแล้วแหละ
เข้ามาไม่ไหวครับต้องปั่นครับต้องทำอะไรสักอย่างครับโอ้เพลงที่ป้างชัดต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วครับทำจนตายฮะโอ้ชีวิตเกิดมาอีกรอบปั่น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 ครับเลือดเลือดป้อมดูเลือดป้อมเลือดป้อมเอาแล้วแต่เราจะพยายามจะยิงป้อมแต่ว่าตัวฮีโร่มันขวางเยอะเกินฮะ
เอ้ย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  โอ้ โอ้ โอ้
เลยยิงป้อมไม่แตกครับแล้วตอนนี้โดนไล่ลงจากบ้านครับสำหรับทางฝั่ง
ย
BaconTime โอ้วิ่งยังไงวิ่งเข้าไปครับมัฟฟี่ครับวิ่งครับไม่ต้องหันเลยครับไม่ต้องหันไปช่วยเขาครับโอ้ใจดีจริงๆครับเธอคนนี้เธอคนนี้ my friend I love you my friend แต่มาเลยฮะคนมาปิดป้อมครับ
โอ้ยเพื่อนรักเพื่อนรัก โอ้ ย เอ้ย
เจมโคเจมโคกับเชอรี่จะตีป้อมหรือตีคนตอนนี้ครับไม่ควรที่เข้าไปตีป้อมล้วนๆครับเพราะว่าจะโดนป้อมยิงกลับมาแรงมากแต่ขอปั่นกันเรียบร้อยครับไม่สนใจครับตีป้อมจบเกมแรกไปเลยครับสำหรับ
ดันคลิปเข้า
BaconTime
คนจริงต้องตีบ้าน โอ้นี่ฮะท่านประธานมาครับผม
โอ้โห
เออ